เก๋ไก๋สไลเดอร์ร่ำไห้ เล่าสาเหตุหยุดทำคลิป ไม่มั่นใจและคิดว่าตัวเองไม่สวย ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเก๋ไก๋ณัฐิชานามวงศ์หรือเก๋ไก๋สไลเดอร์ ตั้งแต่ประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มไปเมื่อปีก่อน ต่างก็แยกย้ายกันไปเติบโตในทางของตัวเอง แต่ก็มักเจอกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์อยู่บ่อยครั้ง ว่าเลิกจริงหรือคอนเทนต์ เก๋ไก๋เปิดใจร่ำไห้กลางรายการ เล่ามุมความรู้สึกสาเหตุที่หยุดทำคลิปลง YouTube เผยถึงความกดดันที่ทำเอาไม่มั่นใจในตัวเอง และคิดว่าตัวเองไม่สวย จนกลายเป็นคนคิดเยอะ เป็นกังวลในทุกๆเรื่อง ทั้งหมดนี้เธอเปิดเผยในรายการ วู้ดดี้ FM เมื่อ วู้ดดี้ ถามว่ายอมรับไหมว่าการเป็นเก๋ไก๋ในวันนี้ มันโดนปรับจูนเพราะ feedback จากสังคม คนรอบข้างจนบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าเก๋ไก๋ที่นั่งอยู่ตอนนี้เป็นเราจริงหรือเปล่า เธอตอบว่า นี่สรุปเราปรับมาว่าจะเป็นเรา แล้วตัวเรามันเป็นยังไง เหมือนเราเปลี่ยนไปตามความคิดของเราเองที่มีคนอื่นบอกอีกที ตั้งแต่เริ่มมาแรกๆ เราไม่ได้ทำเพื่อให้คนอื่น บอกว่าเราทำอย่างโน้นอย่างนี้ หรือว่าเราเป็นยังไง เราน่ารักแบบนี้ เราไม่น่ารักแบบนั้น เราทำเพื่อเก็บไว้ดูตัวเอง ในวันที่เมมโทรศัพท์อาจจะเต็ม เก็บคลิปไม่ได้ เก็บความทรงจำแล้วย้อนกลับไปดู ช่วงที่ผ่านมามันมีกระแสว่าเรากับแฟนเก่ายังไม่ได้เลิกกันจริงๆ เรื่องนี้เธอตอบว่า หนูจะทำแบบนั้นทำไม มันเป็นอย่างนั้นก็คือเป็นอย่างนั้น เมื่อถูกถามว่าตอนเลิกกันทำใจนานไหม กว่าจะ move on ได้ เก๋ไก๋ตอบว่าทำใจไม่นานค่ะ แต่พอตื่นขึ้นมามันก็เหมือนไม่มีเขาแล้ว เป็นเหมือน comfort zone การที่เราได้หยุดหรือทำอะไร มันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด แล้วมันก็ดีจริงๆสำหรับทุกๆคน วู้ดดี้ถามว่าหยุดไป1 ปี แต่ทำไมถึงมีข้อความออกมาว่า ฉันจะหยุดเพื่อที่จะให้แฟนเก่าได้มียอด follow เพิ่มมากขึ้น เก๋ไก๋ตอบเรื่องนี้ว่า เราคุยกับเขาว่าถ้าเธออยากมีคนดูหรือมีผู้ติดตาม ก็ต้องให้คนโฟกัสไปที่เขา เพราะคนจะเห็นเขาที่ช่องเรา แล้วจะรู้สึกว่ามันไม่สุด ความรู้สึกหนูนะ คือเขาต้องไปทำช่องเขาอย่างภาคภูมิใจและเต็มที่ อยากทำอะไรก็ให้เขาทำ เมื่อถูกถามว่ามีคนมาจีบหรือยัง หรือว่ามีสเปคไหม เก๋ไก๋ตอบว่ามีคุยอยู่ค่ะ แต่เมื่อก่อนมองเป็นหน้าตา เกาหลี อบอุ่น เมื่อก่อนชอบสไตล์พระเอกหน่อย แต่ตอนนี้คือรู้สึกว่ามันเป็นรูปร่างภายนอก ชอบแบบมวลที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุข เวลาที่มีคนมาจีบคุณจะเป็นแนวไหน เก๋ไก๋ตอบว่าแนวสู้เลย ซึ่งเธอก็ตอบด้วยเสียงหัวเราะ คือถ้าใครมาจีบและเราไม่ชอบให้ใครมาจีบ เราก็จะจีบกลับ สู้กลับให้เขาเขินไปเลย แต่ถ้าเขายังอยู่ได้ก็แสดงว่าเขาก็สู้เหมือนกัน เมื่อถูกถามว่ารักครั้งใหม่ต้องเป็นยังไง เก๋ไก๋ตอบว่าต้องเป็นคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็ชื่นชมเราบ้าง เราทำอะไรก็อยากให้เขา take care ดูแล จะไม่ชอบคนที่โกหก หรือแบบทำอะไรก็ผิดไปหมด เป็นตัวของตัวเองไม่ได้ คือเราเป็นคนไม่มั่นใจอยู่แล้ว แต่แสดงความมั่นใจตลอด เพราะความมั่นใจคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ซึ่งเธอก็กล่าวด้วยอาการน้ำตาซึม เมื่อถูกถามว่าเหนื่อยไหม เธอบอกว่าเหนื่อยนิดนึง คือเหมือนมันยังไม่ลงตัวมั้ง มีบางเรื่องที่ไม่มั่นใจ สุดท้ายคำถามที่ทำให้เธอถึงกับต้องน้ำตาซึม ปล่อยร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เมื่อถูกถามว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่มั่นใจที่สุด เธอตอบว่าเรื่องพูดจาไม่ฉะฉาน คิดวน ทำอะไรแล้วคิดว่าเรายังทำให้คนอื่นรักหรือชอบไม่ได้ ไม่สวย ชอบบอกกับตัวเองว่าเรายังไม่สวย เราต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ไปหาทำเสียตังก็เยอะ แล้วก็ไม่มั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในช่วงนี้ก็ทำให้เธอร้องไห้โฮออกมา ทำอะไรก็คิดเยอะ เป็นกังวลไปหมดเลย แล้วมีคนบอกว่าได้ทุกวันนี้ เพราะสไปซ์เราทำไปด้วยกัน เราได้ด้วยกัน แต่พอวันหนึ่งเราหยุด คนเขาก็บอกว่าเราทำต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่ดี ไม่ปัง เพราะว่าเราไม่มีเขา แล้วเราก็เชื่อ แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ใคร